นี่นาต้อนรับเข้าสู่ Restaurant Tycoon chapter เอ่อ part ที่สี่นะครับจาก part ที่แล้วผมเป็นอันนั้นนะครับ ผมอาจจะ part ที่สาม part ที่สี่ part ที่สี่ดีกว่านะ ซีซั่นสองมากกว่านะครับ สวัสดีเราอีเกียนะครับ อีเกียจะพาเราไปไหน ฉัน finish an egg well อะไรสอขอโทษอะไร ไม่พูด โอเค ต่อ ตอนนี้ต่อครับ อืมบิสมีฮาทีนมาโนตเดอัพจะเป็นใช่ปะ ผมกดเรื่อยๆ โอ้ย แล้วจะกดอะไรตรงนั้น Are you kidding Tori the Brazil Secret รอก่อนนะ ไม่มี Secret อ่า เอีย no Secret อาหารใหม่ด้วยครับ I'm telling you I have no secret เรียบร้อยเขาก็จะเปิดอันนี้ ให้เรานะครับ แล้วก็ลงไปครับไม่ต้องไปคุยกับอะไรกับ เชฟนะครับ แต่เรานั้น แค่จะต้องไปเอาของอันนึงมาแล้วก็เชฟก็จะให้เรา มันผสมมันเองครับ เฮ้ยเชฟหน้าโง่ตุยผมแค่จะมาเอาไข่ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ก็ลอง มาผสมกับฉัน ให้เราหยิบหนังสือความลับอันนี้มา แล้วประตูนี้ก็จะเปิดขึ้น นั่นคือเมนูใหม่ของพวกเรา ผมก็จะให้ทุกคนไปดูกันเลย ผมอาจจะปรับมุมกล้องที่ไม่เหมาะสมกับทุกคนนะครับ โอเค กด E ไปอีกทีนึงครับ ผมจะไม่ได้เอาทุกอย่างนะครับที่แบบนี้มีนะครับ เฮ้ยนายอ่ะ ฉันว่านายจะต้องเอา book นั่นไปที่ห้องเก็บของแน่ๆเลย มาจาก living room ใช่ไหม What is the will for we offer complete my อันนี้ อันนี้เราจะต้อง complete ให้ได้นะครับ อืม เราต้องเปลี่ยนไหนเปลี่ยนได้ โอเค อันนี้ คลิก คลิกอันนี้แล้วก็มาคลิกอันนี้ โอเค โอเค ผมคลิกอันนี้ แล้วก็มาคลิกกับอันนี้ โอเค ผมพยายามกดมั่วๆไปนะครับ โอเค ไม่ได้ ต้องถ้าเป็นของ อืม ของเดิมๆก็ไม่น่าจะใช่นะ ของแถวเดิมไม่น่าใช่ นี่ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ เออแล้วก็อาชึบ อืม ไม่ใช่ อืม ผมว่าเราจะต้องเอาอันนี้มาสลับสับเปลี่ยน แล้วก็ชึบ แล้วก็อันนี้มาสลับสับเปลี่ยนอะชึบ อืม ว่าแล้ว อะชึบ ไม่ใช่ ชึบไม่เป็น ไอ แต่ว่าผมว่าเอานี้มาสลับเปลี่ยนอันนี้ชึบไม่ใช่ ต้องหาคำตอบให้ถูกต้องนะครับ แล้วเราจะผ่าน โอเคว่าแล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันถูกต้องนะครับ อ่า ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ถูกต้องแหละนะครับ ผมลองกดมั่วๆไปดูนะครับ อืม คุก ไม่ใช่ครับ สูตรอาหาร สูตรอาหารอันไหนแล้วอ่ะ ผมไม่อยากมาทำสูตรอาหารเลยอ่ะ อืม สูตรอาหาร สูตรอาหาร ผมคิดว่า เราจะต้องดูของคนอื่นนะครับ แต่ว่าผมจะพยายามทำให้ได้ เนี่ยครับ มาจะไม่สลับกันเลย มันก็จะว้าไปเลย อาชึบ อื้อหือ เมื่อกี้ผมเอานี้มาสลับตรงนี้ได้ แปลว่าเราสามารถสลับสะพานได้ ใช่ไหมใช่ แปลว่าเดี๋ยวผมลองดูสิ ไม่ใช่ มัน มันแค่จะกดเล็กขึ้น เฮ้ย อืม นี่อะไร โอเค ไม่ใช่ ต้องหานี่ถูกต้องด้วยจากที่ผมเราดูนะครับ ไม่ใช่มาสลับสับมั่ว นี่ว่าแล้วผมจำได้ เอ้ย ถูกถูกถูก นี่ อืม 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 ผม มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ถูกต้องครับ โอ้ย ถูกต้องด้วย อืม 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 มันใกล้จะถูกแล้วอะ เอานี้ใส่กับอันนี้ ถูกต้องด้วย อันนี้เดานะ เอาอันนี้ใส่กับอันนี้ ไม่ได้ เอาอันนี้ใส่กับอันนี้ น่าจะต้องเปลี่ยนสูตรผสมมั้ง อันนี้ใส่กับอันนี้ไม่ใช่ ใส่กับเค้กไม่ได้ เราแปลว่าเราต้องใส่อันนี้ อ่ะไม่ใช่ เราต้องใส่อันนี้ มาใส่อันนี้ มาปุ๊บ แล้วก็มาชึบ แล้วก็ลงมาปุ๊บ ลงมาปุ๊บ มันต้องมีสักอย่างตรงไหนที่มันถูกต้องอ่ะ มันแก้ไขพิซซ่าตั้งหกนาที โอ้โห เพิ่งได้มา ครึ่งหลอด โอ้โห ปวดประสาทผมมาก ผมจะต้องเอาอันไหนที่ถูกไม่รู้ กดคลิกมั่วๆนี่แหละ โอ้ย กดคลิกมั่วๆก็ไม่ได้อะไรเนาะ เอาอันนี้มาเสียบตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ ได้ไหม ไม่ได้ ผมพยายามคิดด้วยตัวเองนะครับ บางทีผมก็อาจจะจำได้นะครับ ผมใครจะไปรู้ ก็ชึบอย่างนี้อาจจะ ผมว่าผมเอาแบบนี้ แล้วก็เอานี้มาสับสับเปลี่ยน แล้วก็นี้มาด้านบน อันนี้มาทางนี้ อันนี้มาด้านบนตรงนี้ โอเค <laughs> เราจะต้องเอาอันนี้แล้วก็มาฝั่งนี้ชึบ ต้องอะไรสักอย่าง ผมแค่คิดมั่วๆก็ถูกแล้ว ถ้าเราทำสูตรอาหารเสร็จก็ปุ๊บก็ดีเลย ดีใจมาก เพราะว่าผมจะได้แบตแล้วก็แต่ยังไม่ได้แบตชัวร์ๆนะครับ เราต้องไปให้ท่านท่านลูกค้านะครับ รับชม รับชมนะครับ มาทางนี้ชึบ ผมว่าผมต้องเอานี้สลับมาทางนี้อ่ะ เราถูกด้วย yes นายจอบดีมาก นายไปได้แล้ว หลังจากที่นายทำมานานแล้ว perfect กลับไปที่บ้าน ได้เมนูใหม่มา โกมิโนออมเพรส โอ้โห กลับไปที่บ้านเลย หลังจากนั้นนะครับเรา อันนี้จะมีเมนูใหม่มานะครับ ก็จะมีคนมานะครับ ให้เราให้ ให้คนนั้นนะครับ ไปรับชมว่ามันเป็นยังไงนะ สอง skill เชฟเลย อยู่ๆก็ได้สอง skill เชฟเฉย ก็นี้เราจะต้องให้คนนั้น บอกว่าผมต้องการกินโกมิโน่ครับอะไรแบบนี้ เราก็จะสามารถทำได้เลยนะครับ ผมก็จะเป็นคนเช็คนั่นเองนะครับบางคือมีคนเช็คแล้ว ผมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกมนี้มากนะครับ คือมันจะมีโกมิโน่เอกมาผมก็ดีใจแหละ เพราะผมต้องการสะสมไข่ให้ครบ แต่ว่ามีอยู่เกมหนึ่งที่ผมน่าจะสะสมไข่ไม่ได้ Epic ไม่ได้เกม แล้วก็ อะไรนะครับผมอันนั้นเชื่อว่ามันเป็นเบสแบสบินโซ ธุรกิจไม่ดีนั่นเอง ผมทำไม่ได้ นะครับ ธุรกิจไม่ดีใจร้ายคนใจร้ายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่ด้านข้างนี่ครับมันเป็น ให้ที่บอกว่า เรามีขี่ไข่แล้ว แต่ว่าต้องรอไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็มานะครับ เฮ้ย กดเร็วๆสิ นี่ครับโกมิโนเอ็กนะครับ เรามีทั้งหมดสิบสอง สิบสามนี่แหละ restaurant tycoon ทู นะครับ นี่ครับ ผมได้ หมาป่าที่ผมไปฆ่าคนอื่นมา Adopt Me Bear จากเกม Bear Bee Swarm อันนี้จากอะไรนะ Dungeon Quest อันนี้ Session Bow ที่คลิปที่แล้วแต่ว่าผมอาจจะอัด ล่วงหน้า Chocolate Bunny ซึ่งผมไม่ได้บอกทุกคน หน้าตูดแล้วก็ของที่ผมบอกไปแล้ว แล้วก็ ไข่งูจาก Hot Story แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจาก My Dog Me Saber Sim Dead Torok Egg ไข่ Sable Shark Bite โคตรยากเลยอันเนี้ยแต่ว่าผมได้ อันนี้กำลังจะได้แล้วครับเป็นอันนี้ อันนี้สองอันนี้ได้แล้วนะ อันนี้กับอันนู้นที่ผมได้เคยอัดคลิปไว้ Tiny Tank Tower Simulator ผม ได้ทั้งหมด สิบแปด ไข่นั่นเอง น่าจะ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด เพราะมันน่าจะบวกอันนั้นไปด้วย ได้ไข่มาแล้วคุณได้รับ ไข่อย่างที่คุณต้องสมแล้วกอริโดเอก บ๊ายบาย